สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกเรื่องเบื้องหลังคุณภาพยานะครับ เป็นเรื่องที่อาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่สำคัญมาก เราจะมาดูข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับระบบที่เรียกว่า PQS หรือระบบคุณภาพทางเภสัชกรรม แล้วก็ GMP นะครับ หลักเกณฑ์วิธีการที่ดีในการผลิต เป้าหมายก็คือสกัดเอาแก่นสำคัญออกมาเลยว่า อะไรที่ทำให้เรามั่นใจได้ว่ายาที่เราใช้นะครับ มันปลอดภัยมีคุณภาพจริง ๆ
สวัสดีค่ะ ใช่เลยค่ะ ตัว PQS หรือ Pharmaceutical Quality System เนี่ยนะคะมันเหมือนเป็นร่มคันใหญ่เลยค่ะ ที่ครอบทุกอย่างไว้ เพื่อให้มั่นใจว่าหลักการ GMP ซึ่งเหมือนเป็นคู่มือปฏิบัติงาน detail detail เนี่ยถูกเอาไปใช้อย่างถูกต้องแล้วก็เกิดผลจริง ๆ ค่ะ วัตถุประสงค์หลักๆ เลยนะคะ ก็คือ 1. ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ตามที่ออกแบบไว้ หรือ product realization 2 คือรักษามาตรฐานการผลิตให้คงที่ อันนี้เรียกว่า state of control แล้วก็ 3 ที่สำคัญไม่แพ้กันคือ การพัฒนาปรับปรุงอยู่เสมอ หรือ continual improvement ค่ะ
อืม น่าสนใจตรงการพัฒนาปรับปรุงนี่แหละครับ เพราะว่าปกติเวลาเรานึกถึง GMP เนี่ย เราจะนึกถึงการควบคุมให้มันเป๊ะๆ คงที่ แล้ว PQS มันเข้ามาช่วยสร้างสมดุลตรงนี้ยังไงล่ะครับ ระหว่างคุมให้อยู่กับต้องปรับปรุงด้วย
ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือ PQS ไม่ได้มองว่าสองอย่างนี้มันขัดกันนะคะ แต่จะส่งเสริมให้ใช้สิ่งที่เรียกว่าการบริหารความเสี่ยงด้านคุณภาพ หรือ QRM Quality Risk Management ค่ะ มันเป็นเหมือนเครื่องมือในการตัดสินใจค่ะ ว่าเราจะปรับปรุงอะไร เมื่อไหร่ แล้วก็ปรับปรุงยังไงดี โดยที่ไม่ไปกระทบกับคุณภาพ หรือสถานะควบคุมที่เรามีอยู่ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ต้องไม่กระทบความปลอดภัยของผู้ป่วยค่ะ QRM นี่เป็นกระบวนการที่เป็นระบบนะคะ ใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์มาช่วยประเมิน ควบคุม แล้วก็สื่อสาร ทบทวนความเสี่ยงต่างๆ ตลอดวงจรชีวิตยาเลยค่ะ
การเปลี่ยนแปลงจะต้องทำ QRM แบบเต็มรูปแบบเสมอไป หรือว่าต้องทำละเอียดเท่ากันหมดใช่ไหมครับ อย่างเช่นเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเครื่องมือ FMEA ที่ช่วยวิเคราะห์ความผิดพลาดความล้มเหลวเนี่ย อันนี้คือใช้กับทุกเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ เลยหรือเปล่าครับ
ไม่จำเป็นค่ะ ไม่จำเป็นขนาดนั้น ระดับความเข้มข้นของการทำ QRM เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับระดับความเสี่ยงค่ะ อย่าง FMEA หรือ Failure Mode and Effects Analysis เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้กับการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างสำคัญ เช่น เปลี่ยนซัพพลายเออร์วัตถุดิบหลัก หรือว่านำเทคโนโลยีการผลิตใหม่ๆเข้ามาใช้ คือเราต้องการประเมินผลกระทบล่วงหน้าอย่างละเอียดเป็นระบบนะคะ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ก็อาจจะใช้วิธีประเมินที่ง่ายกว่านั้นได้ค่ะ หัวใจสำคัญคือการใช้ QRM อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ เพื่อช่วยในการตัดสินใจค่ะ
เข้าใจแล้วครับ พอเราจัดการความเสี่ยงได้แล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็คือการพิสูจน์ใช่ไหมครับว่า สิ่งที่เราทำหรือที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันได้ผลจริง ๆ ซึ่งก็คือเรื่อง validation หรือการตรวจสอบความถูกต้องที่เราได้ยินบ่อยๆ ใช่ไหมครับ แล้วก็เห็นว่ามันมีหลายประเภทมากเลย ดูซับซ้อนเหมือนกันนะครับ
ใช่เลยค่ะ validation ก็คือการหาหลักฐานมายืนยันค่ะว่ากระบวนการอุปกรณ์ หรือระบบต่างๆ เนี่ย มันทำงานได้ตามที่เราคาดหวังไว้จริง ๆ แล้วก็ให้ผลลัพธ์ที่สม่ำเสมอด้วย เริ่มต้นเลยเราต้องมีแผนแม่บทก่อนค่ะ เรียกว่า validation master plan หรือ VMP อันนี้เหมือนเป็นแผนที่นำทางเลยว่าจะต้องทำ validation อะไรบ้าง จากนั้นก็มาถึงเรื่องการรับรองคุณสมบัติหรือ qualification อันนี้จะเน้นไปที่พวกอาคารสถานที่แล้วก็เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเราซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่มา IQ หรือ Installation Qualification ก็คือการเช็คว่าเราติดตั้งสายไฟ อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ ครบถ้วนถูกต้องตามสเปคไหม ส่วน OQ หรือ Operational Qualification ก็คือลองเปิดปิดเครื่อง ลองเปิดโปรแกรมต่างๆ ดูว่าฟังก์ชันพื้นฐานมันทำงานได้จริงไหม แล้วก็สุดท้าย PQ หรือ Performance Qualification อันนี้คือการทดลองใช้งานจริงเลยค่ะ เช่น ลองพิมพ์งานเยอะๆ หรือลองตัดต่อวิดีโอหนักๆ ภายใต้สภาวะการใช้งานปกติซ้ำๆดูว่าผลลัพธ์มันยังออกมาดี เหมือนเดิม น่าพอใจไหม ประมาณนี้ค่ะ
โอ้โห อธิบายแบบนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับ ขอบคุณครับ แล้วพอเครื่องมือพร้อม สถานที่พร้อม คราวนี้มาถึงตัวกระบวนการผลิตจริง ๆ บ้างล่ะครับ การตรวจสอบกระบวนการผลิต หรือที่เรียกว่า process validation PV เนี่ย มันทำยังไงครับ
ค่ะ ตัว process validation หรือ PV เนี่ยนะคะ คือการพิสูจน์ว่ากระบวนการผลิตที่เราออกแบบมาทั้งหมดเนี่ย สามารถผลิตยาที่มีคุณภาพสม่ำเสมอได้จริง ๆ ในแต่ละครั้งที่ผลิต โดยทั่วไปนะคะ เรามักจะทำโดยการทดลองผลิตจริงเลยค่ะ ประมาณ 3 รุ่นการผลิตหรือ 3 batches ภายใต้สภาวะการทำงานปกติ แล้วก็เก็บข้อมูลตรวจวิเคราะห์ตัวอย่างอย่างละเอียดมาก ๆ ในทุกขั้นตอน เพื่อยืนยันว่ากระบวนการที่เราใช้น่ะ มันเชื่อถือได้จริง ๆ ผลิตออกมากี่ครั้งคุณภาพก็ยังเหมือนเดิม แล้วก็มีอีกอันที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะ คือ cleaning validation ค่ะ การตรวจสอบความถูกต้องของการทำความสะอาด อันนี้สำคัญมากเพื่อป้องกันการปนเปื้อนข้ามค่ะ คือต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าวิธีล้างเครื่องจักรของเราเนี่ยมันกำจัดยาตัวเก่าออกไปได้หมดจดจริง ๆ ก่อนที่จะเริ่มผลิตยาตัวใหม่ในเครื่องจักรเดียวกันค่ะ
ฟังดูเหมือนการสร้างความมั่นใจครั้งใหญ่เลยนะครับ ทั้งตอนติดตั้งเครื่องมือ ตอนเริ่มกระบวนการผลิต แล้วก็เรื่องทำความสะอาด แล้วหลังจากที่เราเริ่มผลิตไปแล้วล่ะครับ มันมีการตรวจสอบอะไรอีกไหมครับ เพื่อให้แน่ใจว่าทุกอย่างมันยังคงดีอยู่เหมือนเดิม ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป
มีแน่นอนค่ะ การ validation ครั้งแรกเนี่ย มันเหมือนเป็นการพิสูจน์ตอนเริ่มต้น แต่การรักษามาตรฐานให้มันคงที่ตลอดไปเนี่ย ต้องมีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็จะมีทั้งการตรวจประเมินตนเองภายใน หรือ internal audits บางทีก็เรียกว่า self inspections อันนี้คือบริษัททำเองเลยค่ะ เพื่อคอยตรวจหาจุดอ่อน หรือสิ่งที่อาจจะไม่เป็นไปตามข้อกำหนด แล้วก็รีบแก้ไข แล้วก็มีการตรวจสอบจากหน่วยงานกำกับดูแลภายนอก หรือ regulatory inspections ค่ะ ซึ่งอันนี้ทางอย.หรือหน่วยงานอื่น ๆ อาจจะเข้ามาตรวจเมื่อไหร่ก็ได้ บริษัทก็เลยต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอค่ะ การตรวจสอบพวกนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นการยืนยันว่าระบบคุณภาพที่เราสร้างไว้ มันยังทำงานได้ดีอยู่จริง ๆ ตลอดเวลา
โอ้โห ทั้งหมดนี้ ฟังดูแล้วต้องอาศัยเอกสาร การบันทึกข้อมูลที่มันน่าเชื่อถือมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย เรื่อง Data Integrity หรือความสมบูรณ์ของข้อมูลที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ นี่ ถึงได้สำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสัมพันธ์เรียกว่าเป็นหัวใจสำคัญอย่างหนึ่งเลยก็ได้ค่ะ เพราะมันคือหลักฐานของทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำลงไปในระบบ GMP เลยนะคะ หลักการพื้นฐานง่าย ๆ เลยคือ ถ้าไม่ได้บันทึกไว้ก็เท่ากับว่าไม่ได้ทำ อันนี้เป็นคำพูดติดปากในวงการเลยค่ะ แต่แค่บันทึกอย่างเดียวไม่พอนะคะ ข้อมูลที่บันทึกเนี่ยต้องเชื่อถือได้ด้วย ตามหลักที่เรียกว่า ALCOA+ ค่ะ ALCOA+ เนี่ยมันย่อมาจาก attributable คือรู้ว่าใครเป็นคนบันทึกข้อมูลนี้ legible คืออ่านออกได้ชัดเจน contemporaneous คือบันทึกทันทีณเวลาที่ทำกิจกรรมนั้นๆ เลยไม่ใช่มาบันทึกย้อนหลัง original คือเป็นข้อมูลต้นฉบับ หรือถ้าเป็นสำเนาก็ต้องเป็นสำเนาที่รับรองความถูกต้อง accurate คือข้อมูลต้องถูกต้องแม่นยำ แล้วก็ต้องมีบวก plus ด้วยค่ะ คือข้อมูลต้อง complete คือครบถ้วนสมบูรณ์ consistent คือสอดคล้องกันไม่ขัดแย้งกันเอง enduring คือคงทนถาวร เก็บรักษาไว้ได้นาน และ available คือพร้อมให้ตรวจสอบได้เสมอเมื่อต้องการ ไม่ว่าข้อมูลนั้นจะอยู่ในรูปแบบกระดาษหรือเป็นข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ก็ตาม ต้องเป็นไปตามหลัก ALCOA+ ทั้งหมดค่ะ ถ้าข้อมูลไม่น่าเชื่อถือ ระบบคุณภาพทั้งหมดที่เราทำมามันก็เหมือนจะสั่นคลอนไปเลยค่ะ
ชัดเจนเลยครับ โอ้โห ฟังดูแล้ว ตั้งแต่ภาพใหญ่ของ PQS ที่เป็นกรอบคุมทั้งหมด การจัดการความเสี่ยงด้วย QRM การพิสูจน์ด้วย validation ในทุกๆ ส่วน ทั้งเครื่องมือ กระบวนการ การทำความสะอาด แล้วก็การรักษามาตรฐานด้วยการตรวจสอบภายในภายนอก และที่สำคัญคือข้อมูลที่ต้องสมบูรณ์ เชื่อถือได้ตามหลัก ALCOA Plus ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ เพื่อเป้าหมายสุดท้ายก็คือ ยาที่ปลอดภัยแล้วก็มีคุณภาพสำหรับผู้ป่วยจริง ๆ ทีนี้หลังจากที่เราได้เจาะลึกรายละเอียดกลไกอันซับซ้อนพวกนี้แล้วนะครับ มันก็มีคำถามที่น่าสนใจชวนให้คิดต่อเหมือนกัน ว่าเมื่อพิจารณาถึงความเข้มงวด ความละเอียดของระบบทั้งหมดนี้แล้วเนี่ย อะไรคือความท้าทายที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการสร้างแล้วก็รักษาวัฒนธรรมคุณภาพ ให้มันฝังรากลึกลงไปในองค์กรผลิตยาจริง ๆ คือไม่ใช่แค่ทำตามกฎหรือทำตามข้อบังคับไปวันๆ แต่จะทำยังไงให้ทุกคนในองค์กร ตั้งแต่ระดับบริหารไปจนถึงพนักงานหน้างาน เห็นคุณค่าแล้วก็ปฏิบัติเรื่องคุณภาพเนี่ยออกมาจากใจจริง ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไปได้ครับ